ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพูดถึงอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง หลังอายุ หกสิบ และอาหารที่คุณควรทานเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวหลายคนอาจไม่ทราบว่าอาหารบางประเภทสามารถส่งผลเสียต่อร่างกายของเรามากกว่าที่คิด โดยเฉพาะในวัยที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงอาหารที่เราทานอาจส่งผลต่อระบบต่างๆในร่างกายเช่นการทำงานของหลอดเลือดความจำหรือแม้แต่ความแข็งแรงของกระดูก ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงเนื้อบางชนิดที่ไม่ควรทานหลังจากอายุ หกสิบ ซึ่งอาจเป็นภัยเงียบที่หลายคนไม่เคยรู้ และเราจะมาแนะนำเนื้อบางชนิดที่เป็นประโยชน์และช่วยเสริมสร้างสุขภาพในระยะยาวการเลือกทานเนื้อที่มีคุณภาพสูงและเตรียมอย่างถูกต้องจะช่วยให้คุณมีพลังงานที่ดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นและมีสุขภาพที่ดีทั้งภายในและภายนอก ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองให้แข็งแรงและมีชีวิตยืนยาวอย่าพลาดข้อมูลที่เราจะแชร์ในวันนี้เพราะมันอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมองอาหารไปตลอดชีวิตของคุณ เนื้อสัตว์อันตรายอันดับแรกที่คุณไม่ควรสัมผัสหลังจากอายุ หกสิบ ปีมาเริ่มต้นการจัดอันดับกันที่เนื้อสัตว์อันตรายหมายเลขสี่ไส้กรอกหมูแบบดั้งเดิมไส้กรอกหมูเป็นหนึ่งในอาหารที่มักแฝงตัวอยู่ในมื้อเช้าแซนด์วิช หรือบนโต๊ะอาหารในวันหยุดแต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วมันเป็นระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังปัญหาคือไม่ใช่แค่เนื้อหมูเองแต่มันคือการแปรรูปอุตสาหกรรมสารกันบูดและโซเดียมที่ซ่อนอยู่ซึ่งเปลี่ยนเนื้อหมูธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องดื่มเคมีอันตรายไส้กรอกหมูที่ขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่จะเต็มไป ด้วยไนเตรตและไนไตรซึ่งทำหน้าที่เป็นสารกันบูดและตัวแก้สีเมื่อสารเหล่านี้ ถูกทำให้ร้อนหรือย่อยสลายมันสามารถเปลี่ยนเป็นสารประกอบที่เรียกว่าไนโตรซามีนไนโตรซามีนเป็นสารก่อมะเร็งที่รู้จักซึ่งหมายความว่ามันสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงและกระตุ้นการเติบโตของมะเร็งได้สำหรับผู้สูงอายุที่มีการย่อยอาหารช้าและระบบการล้างพิษที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพความเสี่ยงนี้จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่กินศึกษาในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เผยแพร่ใน บี เอ็น ซี Medicine ได้ติดตามผู้ใหญ่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเป็น เวลานานเกือบ สิบ ปีผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าตกใจผู้สูงอายุที่กินไส้กรอกหมูแปรรูปแค่สัปดาห์ละสองครั้งมีความเสี่ยงที่สูงขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นมะเร็งลำไส้และความเสี่ยงที่สูงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการมีปัญหากับไตเมื่อเทียบกับผู้ที่หลีกเลี่ยงมันนักวิจัยเชื่อมโยงผลกระทบเหล่านี้ไม่เพียงแค่กับไนโตรซามีนแต่ยังเกี่ยวกับปริมาณโซเดียมที่สูงมากในแต่ละส่วนการมีโซเดียมในปริมาณสูงทำให้ความดันเลือดสูงเครียดกับไต และอาจทำให้เกิดการคั่งน้ำในขาซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุแต่ความเสี่ยงไม่ได้หยุดที่มะเร็ง หรือไตไส้กรอกหมูมักมีไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งสามารถเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในดีเอชนิดไม่ดีและเร่งการสะสมของคราบพลักในหลอดเลือดถ้าคุณมีคอเลสเตอรอลสูงเบาหวานหรือปัญหาความดันเลือดการกินไส้กรอกหมูแปรรูปเป็นประจำจะกลายเป็นภัยคุกคามสามประการ ดังนั้นทำไมเนื้อสัตว์อันตรายนี้ยังคงอยู่บนจานอาหาร คำตอบคือง่าย และเคยชิน แต่ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ปีและใส่ใจสุขภาพระยะยาวของตัวเองถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงเลือกเนื้อสดที่ไม่ผ่านการแปรรูป และตรวจสอบฉลากทุกครั้งสำหรับไนเตรตไนไตรหรือสารกันบูด และถ้าคุณอยากได้รสชาติของไส้กรอกมองหาตัวเลือกที่ไม่มีสารกันบูดและปรุงรสด้วยตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณใส่ในร่างกายในช่วงอายุนี้มันสำคัญกว่าที่เคยและการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆอาจทำให้คุณหลีกเลี่ยงโรคและมีชีวิตที่มีพลังต่อไปอีกสิบปี หมายเลขสามแฮมจากร้านขายของและเนื้อแปรรูปแฮมจากร้านขายของและแพ็คเนื้อแปรรูปที่สะดวกอาจดูเหมือนทางเลือกแซนด์วิชที่ไร้พิษสงแต่สำหรับคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีพวกมันคือเนื้อสัตว์อันตรายที่คุณสามารถกินได้อย่างหลอกลวงสาเหตุคือการแปรรูปสุดขีดเนื้อแปรรูปเกือบทั้งหมดรวมถึงแฮมไก่งวงบานานาและเนื้ออย่างถูกใส่เกลือสารแต่งกลิ่น เทียมน้ำตาลและสารกันบูดหนึ่งในผู้กระทำผิดที่ใหญ่ที่สุดคือโซเดียมไนไตรที่ใช้ในการรักษาสี และขยายอายุการเก็บรักษาแต่ในร่างกายโซเดียมไนไตรสามารถทำปฏิกิริยากับกรดอะมิโนจากเนื้อสัตว์ เพื่อสร้างไนโตรซามีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่อาจทำลายเนื้อเยื่อของคุณอย่างเงียบๆตามกาลเวลาการศึกษาครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร สากลด้านระบาดวิทยาได้ติดตามผู้สูงอายุ สี่หมื่น คนและพบว่าผู้ที่กินเนื้อแปรรูปสัปดาห์ละสี่ครั้งหรือมากกว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการเป็นโรคหัวใจล้มเหลวและเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากสาเหตุใดๆเมื่อเทียบกับผู้ที่กินแค่บางครั้งหรือไม่กินเลยนักวิจัยไม่ได้ตำหนิแค่ไนเตรตแต่เนื้อแปรรูปมักเต็มไปด้วยน้ำตาลและฟอสเฟตที่ซ่อนอยู่ซึ่งสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดและเครียดต่อไต โดยเฉพาะหากคุณมีความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานโซเดียมที่สูงมากยังเพิ่มความดันเลือดและทำให้เกิดการคั่งน้ำทำให้ขาบวม ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุแม้ว่าแฮมแซนด์วิชที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพก็สามารถกลายเป็นความเสี่ยงหลักได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะหากมันเป็นนิสัยในชีวิตประจำวันปัญหาของเนื้อแปรรูปคือมันเข้าถึงได้ง่ายมากไม่ต้องปรุงอาหารไม่มีความยุ่งยากแค่เปิดแล้วกินแต่ทุกคำที่กัดเป็นการรับสารเคมีที่ผสมกันซึ่งจะสะสมไปอย่างเงียบๆทำลายหัวใจไตและการทำงานของสมองตามเวลาเนื้อแปรรูปยังเชื่อมโยงกับการเสื่อมถอยทางสติปัญญาโดยนักวิจัยชี้ไปที่การอักเสบ และการตีบของหลอดเลือดเล็กๆว่าเป็นสาเหตุที่น่าจะเป็นป้องกันสุขภาพของคุณการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดคือการลดหรือกำจัดเนื้อแปรรูปจากกิจวัตรของคุณ ถ้าคุณต้องการความสะดวกในการโปรตีนที่พร้อมกินลองทำอกไก่ไก่งวงหรือเนื้อวัวไม่ติดมันแล้วหั่นมันที่บ้านคุณจะหลีกเลี่ยงสารเคมีและลดความเสี่ยงจากมะเร็งโรคหัวใจล้มเหลว และการบวมในขาไปอย่างมากพร้อมเพลิดเพลินกับรสชาติและความพึงพอใจของแซนด์วิชแบบเต็มๆอาหารจานโปรดของผู้สูงอายุหลายล้านคนที่แทบจะต้านทานไม่ได้แต่ใต้ผิวกรอบทองคำนี้ซ่อนค็อกเทลอันตรายที่สามารถเร่งการแก่ชราและกระตุ้นปัญหาสุขภาพในผู้สูงอายุอายุมากกว่า หกสิบ ปีมันไม่ใช่แค่ไก่เองแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมันถูกทอดในน้ำมันราคาถูกปรุงด้วยแป้งขัดขาวและปรุงด้วยอุณหภูมิสูงเกินไปผลลัพธ์คือมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยไขมันทรานส์อะคริโลไมด์และผลิตภัณฑ์ไกลเคชั่นขั้นสูงซึ่งเป็นสารพิษที่กระตุ้นการอักเสบ และทำลายทุกระบบอวัยวะในร่างกายการศึกษาครั้งสำคัญในปี สองพันยี่สิบ ที่เผยแพร่ในบีมจะติดตามผู้หญิง หนึ่งร้อยเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ คนในช่วง ยี่สิบ ปีพบว่าผู้ที่กินไก่ทอดมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากสาเหตุใดๆสูงขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ และมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากปัญหาหัวใจเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่กินไก่ทอดน้อยครั้งยิ่งไปกว่านั้น ความอันตรายก็ยิ่งร้ายแรงขึ้นในผู้หญิงที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีที่มีโรคหัวใจไตหรือโรคทางเมตาบอลิซึมเป็นพื้นฐานเมื่อไก่ทอดดูดซับน้ำมันออกซิไดซ์ในปริมาณมาก ซึ่งมักจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันข้าวโพดในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีกรดไขมันโอเมก้าลบหกในปริมาณสูง ซึ่งเมื่อมีมากเกินไปจะกระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกายเพิ่มความดันโลหิต และทำลายเยื่อบุของหลอดเลือด การเคลือบของไก่ทอดยังเป็นปัญหาซ่อนเร้นแป้งขัดขาวผสมกับน้ำตาล และเกลือจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเพิ่มแคลอรี่ที่ว่างเปล่า และส่งเสริมการเพิ่มไขมันที่หน้าท้อง ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสำคัญของการดื้อต่ออินซูลิน และเบาหวานชนิดที่สองในผู้สูงอายุในขณะเดียวกันการทอดที่อุณหภูมิสูงผลิตอะคริโลไมด์และผลิตภัณฑ์ไกลเคชันขั้นสูงสารเคมี เหล่านี้จะเพิ่มความเครียดจากการเกิดออกซิเดชันในเซลล์ของคุณ และเร่งการสลายคอลลาเจน ในผิวหนังข้อต่อและหลอดเลือด ซึ่งเป็นเหตุผลที่ผู้สูงอายุมักสังเกตเห็นว่าผิวหนังของพวกเขาหย่อน คล้อยและข้อต่อเจ็บมากขึ้น เมื่อกินอาหารทอดบ่อยๆ รสชาติ อาจทำให้ติดใจ แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงขึ้นชะลอการฟื้นตัวเพิ่มการอักเสบ และเพิ่มความเสี่ยงของทุกอย่างตั้งแต่หัวใจวายถึงอัมพาต และแม้กระทั่งมะเร็งบางประเภทแทนที่เลือกไก่ย่างหรือไก่ทอดแบบใช้เครื่องทำอาหารที่ใช้ลมร้อนปรุงรสด้วยสมุนไพรและน้ำมันมะกอกเพื่อให้กรอบที่คุณต้องการโดยไม่ทำลายร่างกายหากคุณต้องการรักษาหลอดเลือดให้สะอาดความดันโลหิต ให้คงที่และข้อต่อแข็งแรงการงดไก่ทอดลึกๆคือขั้นตอนง่ายๆที่สามารถเพิ่มอายุของคุณได้จริง ไก่เนื้อออกจากฟาร์มที่มีการเพาะเลี้ยงอย่างอุตสาหกรรม และไม่มีหนังไก่เนื้อออกนี้ทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายปีที่ผ่านมาไก่เนื้อออกได้รับการขายเป็นเนื้อที่ดีต่อสุขภาพที่คุณสามารถกินได้มีไขมันต่ำโปรตีนสูง และเป็นอาหารหลักในการควบคุมหัวใจ แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีการกินเนื้อไก่ จากฟาร์มที่ไม่มีหนังอาจทำให้เกิดอันตรายมากกว่าผลดีปัญหาคือไม่ใช่แค่ไก่เองแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในฟาร์มอุตสาหกรรมในปัจจุบัน และวิธีที่ร่างกายของผู้สูงอายุตอบสนองต่อเนื้อขาวที่แปรรูปเป็นขาวและบา งอเกินไป ก่อนอื่นเนื้อออกไก่ส่วนใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมาจากฟาร์มอุตสาหกรรมที่นกถูกเลี้ยงด้วยข้าวโพดและถั่วเหลืองที่ปลูกจากพันธุ์ดัดแปลงพันธุกรรมยาปฏิชีวนะ และบางครั้งแม้แต่สารประกอบที่มีสารอาร์เซนิก เพื่อเร่งการเจริญเติบโตการศึกษาที่เผยแพร่ใน Environmental Health Perspectives และ Food Chemistry ได้แสดงให้เห็นว่าเศษซากของสารเหล่านี้ โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะและสารที่มีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมนลงในเนื้อไก่ เป็นสารเพิ่มอันตรายแก่ผู้สูงอายุที่ไวต่อสารเสพติดเหล่านี้ ซึ่งสามารถทำให้ระบบแบคทีเรียในลำไส้ผิดปกติทำให้ภูมิคุ้ม มกันอ่อนแอลงและแม้กระทั่งช่วยในการสร้างเชื้อดื้อยาปฏิชีวนะการทดสอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Consumer Reports เกี่ยวกับเนื้อไก่ในซูเปอร์มาร์เก็ตว่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอกไก่ที่ทดสอบได้พบเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยา ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงสำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ สอง เนื้อไก่ที่ไม่มีหนังมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพต่ำมากแม้ว่ามันจะฟังดูดีในแผนการอาหารแต่มันทำให้ผู้สูงอายุขาดสารอาหารที่จำเป็นในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามินดี อี และ เค ซึ่งจำเป็นสำหรับกระดูกแข็งแรงการทำงานของสมอง และการควบคุมการอักเสบผู้สูงอายุที่กินไก่เฉพาะเนื้อบางมักจะแสดงอาการผิวแห้งผมเปราะและการฟื้นตัวจากแผลที่ช้าลงเพราะเนื้อมีไขมันต่ำมาก มันยังเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าเนื้อที่มีไขมันสูง โดยเฉพาะหากกินกับข้าวขาวหรือขนมปังทำให้พลังงานตกต่ำและความอยากอาหารไม่เสถียร แต่ความอันตรายที่แท้จริงคือวิธีที่เตรียมเนื้อไก่ส่วนใหญ่มักจะย่างหรืออบจนแห้งโดยไม่มีเครื่องปรุงรสและเสิร์ฟเป็นโปรตีนหลักในมื้ออาหารเกือบทุกมื้อการทำซ้ำเช่นนี้สามารถทำให้ผู้สูงอายุขาดสังกะสี บี สิบสอง และคอลลาเจนซึ่งทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อและปวดข้อต่อ การศึกษาหนึ่งในปี สองพันสิบแปด ที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่กินอกไก่ที่ไม่มีหนังมากกว่า ห้า ครั้งต่อสัปดาห์มีอัตราการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและความอ่อนแอสูงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่กินอาหารที่หลากหลายมากกว่าการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีการปรับปรุงคอเลสเตอรอลแต่มีการเพิ่มการอักเสบในร่างกายอาจเกิดจากการรับประทานโอเมก้าลบสามน้อยเกินไปและขาดสารอาหารขนาดเล็กข้อเสนอไม่ใช่การหยุดกินไก่ทั้งหมดแต่เพื่อหามาจากแหล่งที่ปลูกในทุ่งหญ้าหรือจากแหล่งที่ใช้วิธีเกษตรอินทรีย์ กินหนังในปริมาณที่พอเหมาะและหมุนเวียนกับส่วนอื่นๆเช่นน่องหรือสะโพกไก่ที่สำคัญที่สุดคือหลีกเลี่ยงการกินอกไก่ที่ไม่มีหนังเป็นแหล่งโปรตีนหลักอย่างต่อเนื่อง ที่ผู้สูงอายุมักพบว่าตัวเองทำไม่สำเร็จและกรดไขมันโอเมก้าลบสามช่วยหล่อลื่นข้อต่อและทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเป็นผลดีทั้งสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการความคล่องตัวและการมีอายุยืนยาวเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากเนื้อแกะควรเลือกชิ้นส่วนที่มีมันแทรกเช่นไหล่หรือขาและตัดไขมันส่วนเกินออกหลังจากปรุงแล้ว การอบการต้มช้าหรือการย่างกับโรสแมรี่กระเทียมและน้ำมันมะกอกช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการและเสริมรสชาติหลีกเลี่ยงเนื้อแกะที่ชุบเกล็ดขนมปังหรือทอดและหลีกเลี่ยงชิ้นที่มีไขมันมากเกินไปหาก คุณมีประวัติไขมันในเลือดสูงและอย่าลืมว่าแค่ปริมาณน้อยก็มีประโยชน์เพียงพอแค่ไม่กี่ออนสองหรือสามครั้งต่อสัปดาห์ก็สามารถยกระดับมื้ออาหารของคุณและรักษากล้ามเนื้อและกระดูกให้แข็งแรงเนื้อแกะไม่ใช่แค่ของอร่อยแต่มันคือแหล่งโภชนาการที่สำคัญที่ควรมีอยู่ในจานของคุณโดยเฉพาะหากคุณต้องการที่จะมีอายุยืนและคงความแข็งแรงไปจนถึงหลังอายุหกสิบแต่ก่อนที่เราจะดำเนินการต่อหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆแบบนี้ หมายเลขสาม เป็ด เป็ดที่เลี้ยงแบบปล่อยหรือเลี้ยงในทุ่งอาจไม่ใช่อาหารที่พบเห็นบ่อย ในจานของผู้สูงอายุแต่สมควรได้รับการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยเฉพาะหากคุณใส่ใจเรื่องสุขภาพหัวใจพลังงานและการต่อสู้กับการอักเสบสิ่งที่ทำให้เป็ดแตกต่างจากไก่หรือไก่งวงทั่วไปคือการมีสารอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กซีลีเนียมและไขมันที่ดีเป็ดที่เลี้ยงแบบปล่อยหรือในทุ่งมีกรดไขมันโอเมก้าลบสามสูงกว่าสัตว์ปีกชนิดอื่นๆ ทำให้มันเหมาะสำหรับการรักษาการทำงานของสมองและหลอดเลือดให้ยืดหยุ่นเมื่อเราแก่ขึ้น การศึกษาปี สองพันสิบเก้า ในวารสาร Frontiers in Nutrition ได้ติดตามผู้สูงอายุที่เพิ่มเป็ดลงในมื้ออาหารสองครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา หก เดือนผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าประทับใจผู้เข้าร่วมมีคะแนนการทำงานของสมองดีขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดสัญญาณการอักเสบลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่กินแต่ไก่หรือเนื้อวัวการศึกษาชี้ให้เห็นว่าเนื้อเป็ดที่เข้มข้นและรสชาติอุดมไปด้วยธาตุเหล็กเฮมที่ดูดซึมได้ดี ซึ่งสำคัญต่อการป้องกันโรคโลหิตจางและอาการอ่อนเพลียเรื้อรังในผู้สูงอายุไขมันเป็ดเมื่อถูกปรุงจะให้แหล่งไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่เสถียรเหมือนกับน้ำมันมะกอกซึ่งช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลที่ดีแทนที่จะเพิ่มขึ้น เพื่อให้ได้ประโยชน์จากเป็ดควรเลือกเป็ดที่เลี้ยงแบบปล่อยหรือในทุ่งเมื่อเป็นไปได้เพราะนกเหล่านี้ไม่ได้รับการฉีดยาปฏิชีวนะหรืออาหารเทียมการรอบช้าๆเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการรักษาความชื้นและสารอาหารและอย่าหลีกเลี่ยงหนังกรอบเมื่อทำการปรุงเพราะมันให้กรดไขมันที่จำเป็นและวิตามินที่ละลายในไขมันซึ่งผู้สูงอายุมักขาดคู่กับผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นเชอรี่หรือส้มหรือเสิร์ฟบนเตียงของผักใบเขียวเพื่อเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร เป็ดนำรสชาติและสารอาหารรวมทั้งไขมันที่ดีมาอยู่ในมื้ออาหาร ที่น่าจดจำเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการปกป้องหัวใจบำรุงสมองและเพลิดเพลินกับอาหารที่ทำงานเพื่อพวกเขาไม่ใช่เพื่อต่อต้านพวกเขา หมายเลขสอง ซาดีน ปลากระตักที่มีกระดูกและผิวหนัง หากคุณกำลังมองหาการเลือกเนื้อที่แทบจะทำได้ทุกอย่างให้กับผู้สูงอายุซาดีนคือคำตอบแม้ว่าจะมักถูกมองข้ามเพราะมันเล็กมันเยอะและไม่เป็นที่นิยมเท่ากับสเต็กหรือไก่ซาดีนที่มีทั้งกระดูกและผิวหนังจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในแหล่งโปรตีนที่มีสารอาหารหนาแน่นที่สุดบนโลกพวกมันให้การผสมผสานที่ไม่เหมือนใครของแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีวิตามินดีกรดไขมันโอเมก้าลบสามและโปรตีนครบในหนึ่งเสิร์ฟสิ่งที่ทำให้ซาดีนมีประโยชน์มากสำหรับผู้สูงอายุคือวิธีที่มันสนับสนุนสุขภาพกระดูกการทำงานของหัวใจและแม้แต่ความชัดเจนของสมอง ซึ่งเป็นปัญหาที่กลายเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นหลังจากอายุ หกสิบ การศึกษาปี สองพันยี่สิบสอง ที่เผยแพร่ในวารสาร Journal of Nutrition Health and Aging ได้ติดตามผู้สูงอายุที่กินซาดีนอย่างน้อย สอง ครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ผู้เข้าร่วมประสบกับการเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดระดับไตรกลีเซอไรด์ลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ การลดระดับทั้งสองตัวนี้เป็นตัวชี้วัดสำคัญในการป้องกันโรคกระดูกพรุนและโรคหัวใจกรดไขมันโอเมก้าลบสามในซาดีนช่วยลดการอักเสบทั่วทั้งร่างกายลดความเสี่ยงของอาการปวดข้อต่อความจำเสื่อมและแม้แต่ภาวะซึมเศร้าเนื่องจากซาดีนมีขนาดเล็กและอยู่ตำแหน่งต่ำในห่วงโซ่อาหารพวกมันจึงไม่น่าจะสะสมปรอทและสารพิษอื่นๆที่มักจะพบในปลาขนาดใหญ่เช่นทูน่าหรือปลากระเบน บรรจุในน้ำมันมะกอกนั้นมีประโยชน์อย่างมากในการเพิ่มไขมันที่ดีที่ช่วยในการดูดซึมสารอาหารคุณสามารถทานมันจากกระป๋องได้เลยหรือบดใส่ขนมปังปิ้งหรือใส่ในสลัดและพาสต้ารสชาติจะค่อนข้างเข้มข้น แต่ถ้าใส่เลมอนหรือสมุนไพรสดๆจะทำให้มันมีรสชาติที่เข้าถึงได้และอร่อยมากปลากระตักอาจจะดูธรรมดาแต่ประโยชน์ของมันกลับไม่เล็กน้อยสำหรับผู้สูงอายุมันให้ส่วนประกอบสำคัญสำหรับความแข็งแรงของกระดูกหลอดเลือดที่สะอาดและการคิดที่เฉียบแหลมทำให้มันเป็นโปรตีนที่จำเป็นสำหรับแผนมื้ออาหารที่มุ่งเน้นการมีชีวิตที่ยืนยาว หมูตับจากสัตว์ที่กินหญ้าไม่มีอะไรที่จะมาชนะคุณค่าทางโภชนาการของหมูตับได้ โดยเฉพาะเมื่อมันมาจากหมูที่เลี้ยงด้วยหญ้าและมาจากแหล่งที่มีความรับผิดชอบในขณะที่หลายคนหลีกเลี่ยงเนื้ออวัยวะหมูตับเป็นอาวุธลับสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเติบโตอย่างเต็มที่หลังจากอายุ หกสิบ มันอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ที่มีความสามารถในการดูดซึมได้ง่าย วิตามิน บี ทั้งหมดโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง ธาตุเหล็กจากพืชทองแดงสังกะสี และยังมีโคเอนไซม์หายากชื่อว่า คิว สิบ ที่ช่วยพลังให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลหิตจาง งอการหลงลืมการหายช้าหรือความเหนื่อยล้าเรื้อรังตับหมูเป็นการรักษาที่รวดเร็วและตรงจุด การทดลองทางคลินิกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เผยแพร่ในวารสาร Nutrients ได้ให้ผู้สูงอายุทานอาหารที่มีตับหมู หนึ่งร้อย กรัมสัปดาห์ละ สอง ครั้งเป็นเวลา สิบ สัปดาห์ผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าประทับใจผู้เข้าร่วมมีการเพิ่มคะแนนพลังงานขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การปรับปรุงการทดสอบความจำเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีการเพิ่มระดับฮีโมโกลบินและธาตุเหล็กอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ทานเฉพาะเนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมันเนื้อวิตามิน เอ ในตับหมูช่วยรักษาการมองเห็นและภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขณะที่วิตามิน บี และธาตุเหล็กช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดแดงทำงานได้อย่างเต็มที่ นี่ สิ่งสำคัญที่สุดคือแหล่งที่มาของเนื้อ และการเตรียมการควรเลือกตับหมูจากสัตว์ที่เลี้ยงด้วยหญ้าหรือเลี้ยงในทุ่งหญ้าเพื่อหลีกเลี่ยงสารฮอร์โมนและยาปฏิชีวนะที่มักพบในเนื้อสัตว์ทั่วไปก่อนการปรุงอาหารให้แช่ตับในนมหรือน้ำมะนาวเพื่อให้รสชาติอ่อนลงและช่วยให้เนื้อนุ่มใช้การผัดอย่างรวดเร็วกับหอมกระเทียมและสมุนไพรเพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการการปรุงอาหารมากเกินไปจะทำลายคุณค่าของมันคู่กับผักใบเขียวหรือส้มเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กและวิตามินซีได้ดีขึ้น และถ้าการทานตับตรงๆไม่ค่อยดึงดูดใจลองนำไปผสมในลูกชิ้นซุปหรือสตูเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการโดยไม่ต้องรสชาติที่เข้มข้นตับหมูไม่ใช่แค่เป็นอาหารที่ล้าสมัยแต่มันเป็นยาสมัยใหม่สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการสมองที่เฉียบแหลมร่างกายที่แข็งแรงและการป้องกันที่แท้จริงจากภัยเงียบของวัยชราไม่มีเนื้อชนิดไหนที่สามารถให้คุณค่าขนาดนี้ได้ในระยะเวลาสั้นๆหากคุณทานแค่เนื้อกล้ามเนื้อคุณจะพลาดวิธีที่พิสูจน์มาแล้ว ในการย้อนเวลาจริงๆนี่คือเนื้อที่สามารถทำลายสุขภาพของคุณได้อย่างเงียบๆหลังอายุ หกสิบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบในวันนี้เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง และอาหารที่ดีสำหรับผู้สูงอายุในการดูแลร่างกายและสุขภาพ ในระยะยาวอย่าลืมว่าการเลือกทานอาหารที่มีคุณภาพ และมีประโยชน์ จะช่วยให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรง และมีสุขภาพดีขึ้น ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะฟังความคิดเห็นของคุณอยากรู้ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง จากวิดีโอนี้ คุณจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร กรุณาคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างนี้แล้ว เราจะกลับมาตอบทุกคำถามของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เรานำมาแชร์กันในครั้งต่อไป และถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุและสุขภาพที่ดีในทุกช่วงวัยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้เราสามารถช่วยคุณในการดูแลตัวเอง ให้มีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพแข็งแรง